สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ วันนี้หัวข้อที่จะทำเกี่ยวกับแรนดอมก็คือ มีคนอยากเจอคุณณเวลานี้ มีคนอยากเจอคุณณเวลานี้นะคะ โอเคค่ะ ใครที่เข้ามาเห็นแล้วบอกแล้วนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับพลังงานดีๆกลับไป วันนี้ใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้ในการแรนดอมนะคะทุกคน มีคนอยากเจอคุณที่สุดณเวลานี้ มีคนอยากเจอคุณณเวลานี้นะคะ เขาคนนั้นเป็นใครเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ ไปร่วมกันนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องคุณไปเรื่อยๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มีคนอยากเจอคุณที่สุดนะคะ คนคนนี้นะคะ คือคนธาตุไฟค่ะ เห็นไม้เท้าไหมคะ นะคะ เห็นไม้เท้าไหม เขาค่อนข้างที่จะต้องแบบ10ไม้เท้าก็คือคนที่ทำงานหนัก ธาตุไฟ10ไม้เท้าคือคนที่ทำงานหนัก แบกรับภาระ แบกรับปัญหาในทุกๆอย่างเลยในช่วงขณะนี้ หรือตอนนี้นะคะ เหมือนแบบเขาเหนื่อยอ่ะ เขาท้อแท้จังเลย แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะไม่มีกำลังใจเลยที่จะทำอะไรในช่วงนี้ ซึ่งตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขอะ แล้วเขาก็กำลังรอคอยใครสักคนที่จะมาเป็นแรงบันดาลใจหรือสิ่งที่มันฮีลใจให้เขารู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นนะคะ เขาทำงานหนักมากนะคะ แล้วก็ครุ่นคิดเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับในชีวิตเขา เหมือนตัวเขาเองอะแบกนะคะ ใจที่มันอยู่ในใจอะมันรุ่มร้อนเหมือนไฟ ธาตุไฟค่ะนะคะ ธาตุไฟแล้วก็เป็นคนอารมณ์ร้อนพูดตรง บางครั้งก็พูดอะไรไม่คิดหรอกค่ะ ในสิ่งที่เขาทำนะคะ ไม้เท้าคือแบก คืองานที่มันกองอยู่เต็มโต๊ะเลย หรือวันถัดไปเนี่ยงานอยู่เต็มโต๊ะ หรือชั่วขณะนี้งานเขายังอยู่เต็มโต๊ะเลยค่อนข้างเหนื่อย ต้องการใครที่จะมา support ในใจเขาค่อนข้างที่จะเยอะๆเหมือนกัน อยากจะให้คนเข้ามาฮิลหรือพยุงใจเขาแล้วก็รักษาความรักของเขาในครั้งนี้ไว้ให้ดี ให้มันไปข้างหน้าได้หรือพยุงใจไปได้นะคะ คนคนนี้นะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆอะค่ะ ถึงเขาจะเป็นเหมือนไฟแต่เขาก็ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งเขาไม่ได้เหมือนทำตัวให้มีปัญหาหรือมี อารมณ์ที่มัน โกรธมากอะไรแบบนี้ซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขาจะต้อง เก็บเงียบเก็บงำความรู้สึกหรือความสมดุลในใจของเขาครั้งนี้เก็บไว้เพื่อที่จะ ไม่กระทบให้ใครได้รู้รับรู้หรือให้ใครได้มองเห็นในท่วงทำนองของในจิตใจหรือภายใต้ จิตใต้สำนึกของตัวเขาเองค่ะนะคะคนคนนี้เก็บอาการอยู่นะ คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานหนักเหลือเกินแล้วก็เป็นคนที่คุยกับคุณอยู่ตลอดเวลาละค่ะแล้วก็มีปฏิกิริยาหรือเอฟเฟกต์นะคะทางคำพูดหรือเอฟเฟกต์ทางใจนะคะแล้วก็มีผลต่อ การใจฟูของคุณด้วยนะคะหรือคำพูดบางคำพูดของเขาเนี่ย อาจจะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวได้เหมือนกันและตัวเขาก็ ค่อนข้างที่จะหวั่นไหวในช่วงนี้เพราะเขาทำงานหนักค่ะ ต้องการใครสักคนที่กำลังจะอยากให้ support ใจเขาอยู่ในช่วงตอนนี้นะในณเวลานี้อยากให้มีคน support เขา อยากให้คนรู้ถึงความรู้สึกในใจเขาเขากับคุณเนี่ยค่ะกว่าจะได้พบเจอกันเนี่ยซึ่งมันต้องเคลียร์งาน หรือต้องทำงานสำเร็จกันเพราะตอนนี้ทำงานเป็นกองเลย นะคะแล้วก็มีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามีความคิด กับหัวด้วย นะคะ The Hangman เป็นคนที่คิดกับหัวค่อนข้างที่จะคิดลบนะคะคิดลบในหลายๆเรื่องเลยตอนนี้นะ อาจจะมีบ้างหรืองอนคุณในบางเรื่องนะคะที่เขาเหมือน เขาไม่อยากให้คุณทำแบบนี้แต่คุณยังทำอยู่ นะคะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะ ยังไม่ได้ชัดเจนหรือโลกภายนอกอย่างเงี้ย ยังไม่ได้รับรู้ยังไม่ได้ทราบมากว่าคุณกับเขาอะ มีการ คบกันหรือคลิกใจตรงกัน บางคนก็แอบคบแอบแซบกันอยู่ชั่วโมงนี้นะคะบางคนคบคนมีเจ้าของอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ชั่วโมงนี้เขาอาจจะมีความน้อยใจคุณ <laughs> อยากจะให้คุณไปพบคุณเลยและอยากจะง้อคุณณตรงนี้ณเวลานี้นะคะคนนี้นะคิดค่อยหัวละคิดลบละคิดไปต่างๆนานาจินตนาการ หรือคิดในสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบมันยังไม่เกิดขึ้นกลัวไปก่อนคนคนนี้นะ คือเขากับคุณอะมีอะไรที่มันแบบปฏิสัมพันธ์กันบ่อยๆหรือคุยกันบ่อยๆแต่เขาอาจจะอยู่แดนไกลจากคุณก็ได้ค่ะ นะคะเขาอยู่อาจจะอยู่จากแดนไกลจากคุณ มากอาจจะอยู่จากแดนไกลคุณมาก หรือ ไม่ได้มีเวลาให้กับคุณ คนคนนี้นะ ซึ่งมันเป็น เครียดตอนนี้เขามีความเครียดมีความตึงเครียด อยากจะพูดหรืออยากจะอธิบายนะคะได้จะจ้องมองเห็นไหม The Moon ก็คือ พระจันทร์ที่กำลังหน้าคว่ำอยู่เลย <laughs> มีพระจันทร์นะพระจันทร์ The Moon ก็คือไพ่ The Moon นะคะเป็นไพ่แบบ ใบที่18อ่ะมันเป็น The Moon ไหม อ่ะ มันเหมือนแบบหม่นหมองใจ ความตึงเครียดเห็นเสาใช่ไหมมันจะมีเสาทั้งสว่างและก็มืดนะคะสองอันเนี่ยมันจะมีทั้ง อีกมุมหนึ่งพอ กลางวันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแบบ energy ค่อนข้างล้นหลามเลยหรือเยอะพอตอนกลางคืนเขาจะรู้สึกเศร้าหรือเครียดหรือมีเรื่องที่ให้ต้องคิดอยู่ตลอดเลยคนคนนี้นะ เขาต้องคิดเขาต้องเป็นผู้นำเขาต้องทำอะไรเงี้ยแล้วก็มีสุนัขสองตัวเนี่ยพอถึงกลางคืนแล้วปุ๊บเขาก็จะเหมือนแบบค่อนข้างที่จะมีเสียงดังนิดนึงแล้วก็กระวนกระวายใจหมายความว่าเขาคิดถึงเขาโหยหาเขาต้องการที่อยากจะพบอยากที่จะเจออยากที่จะดีลใจหรืออยากที่จะเคลียร์ใจอะไรสักอย่างหนึ่งกับใครสักคนหรืออาจจะเป็นในตัวคุณก็ได้คุณกับเขาค่อนข้างมีปัญหากันหรือเปล่าในช่วงขณะนี้หรือบริบทเนี่ย เหมือนมีตอนอะไรต้องเคลียร์กันหรือเปล่าคะเขาคนนี้มีอยากจะเคลียร์ในใจหรือพูด ในสิ่งที่มันมีสาระและเป็นประโยชน์หรือแสดงความรู้สึกความรับผิดชอบ ภายในใจหรือการกระทำของเขาอะให้กับใครบางคนที่ได้รับรู้ หรืออยากจะแสดงความเป็นตัวตนความชัดเจน ในรูปแบบการที่ ในสังคมในที่สาธารณะอะไรแบบนี้นะคะ ทั้งคุณและเขาอะอาจจะคุยกันน้อยลงในช่วงนี้นะอาจจะมีเรื่องที่มันเป็นเหมือนแบบ ผิดใจกันหรือทะเลาะกันหรือมีอะไรที่มัน ขุ่นมัวในใจกันบ้างในบางครั้งแต่ทุกๆครั้งที่ขุ่นมัวหรือว่ามีปัญหากันเนี่ย เขาก็ สามารถจัดสรรด้วยการสติอารมณ์เขาไม่ใช่ธาตุไฟค่ะมาคุยกับคุณเพราะเขาเป็นคนธาตุไฟ นะคะธาตุไฟ นะคะธาตุไฟคือเมษสิงห์ธนูค่ะ นะคะคือเขาเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาอารมณ์ร้อนขึ้นมาหรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช้ความนิ่งอ่ะมันก็จะ เหมือนแบบ พังไปเลยราชาถือไม้เท้าเห็นไหมคะคนคนนี้มี ค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างเยอะมองกันไกลนั่งบัลลังก์ก็คือ ผู้ชายท่านนี้อาจจะเป็นคนที่มีอายุนะคะค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วก็เป็นคนที่นิ่ง ธาตุไฟแล้วก็สยบปัญหาทุกอย่างด้วยความนิ่ง นะคะภาวะผู้นำค่อนข้างสูงมาก ความนิ่งของเขาอะมันทำให้รู้สึกบางครั้งมันน่ารำคาญและน่าเบื่อสำหรับคุณ แล้วก็ทำหน้านิ่งหน้าบึ้งทำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ เหมือนคนไม่ <laughs> อารมณ์แบบอารมณ์เย็นชาเฉยๆอะไรแบบนี้ค่ะ พฤติกรรมแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมที่มันเป็นส่วนตัวของเขาแหละที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะเจออาจจะต้องเจอปัญหาอะไรที่มันค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงทำงานเยอะเกินไปเห็นไหม คิดเยอะทำงานเยอะเกินไปนะคะแปดไม้เท้า งานเนี่ยคือปัจจัยหลักสำคัญของการดำเนินชีวิตของเขาเลย งานเนี่ยคือสิ่งที่เขาทำมันมาตลอดแล้วเขาก็โฟกัสมันมาตลอด เขาทำงานเพื่อเงินเขาทำงานเพื่อครอบครัวเขาทำงานเพื่อความอยู่รอดหรืออะไรก็ตามที่เขาเจออยู่ตรงนี้ กระบวนการความรู้สึกนึกคิดหรืองานที่เขาทำมันมีปัจจัยและสาเหตุที่ ทำให้เขาเติบโตมีความเจริญเติบโตไปได้ในอนาคต ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากตัวเขาแล้วมันเกิดจากคนรอบข้างและสังคม งานมันตีกรอบตัวเขาไว้ เขาเป็นคนเก่งมากนะคะ คนคนนี้นะองค์กรในหน่วยงานภาครัฐของเขาเนี่ยหรือองค์กร รัฐวิสาหกิจหรือองค์กร ที่มันเป็นเอกชนอะไรของเขาเนี่ยเขาต้องการนะมีการดีลงานต่างทำงานต่างประเทศหรือ อะไรก็ตามเขาเก่งค่ะทุกคนเขาเก่งนะคนคนนี้นะคนที่คุณคุยเนี่ยก็คือคนเก่งเลย เวลาแทบไม่มีเป็นของตัวเองหรือเวลาที่จะให้คุณเนี่ยก็ไม่มีมีการน้อยใจกันเกิดขึ้นระหว่างความรักของคุณกับเขามี อะไรที่มันต้องเหมือนต้องปรับสมดุลทางด้านเรื่องความรักกันเกิดขึ้นเนาะแล้วคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอกันน้อยลงไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกันเลยอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยเหมือนเขาแบบกำลังวางเป้าหมายในชีวิตว่าเขาอะเฮ้ยจะต้องลาพักร้อนนะจะต้องเจอคุณให้ได้นะจะต้องทำในสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบระบบระเบียบทำในสิ่งที่มันต้องการหรือทำในสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ passion อะแล้วก็มีเป้าหมายอะในการดำเนินชีวิตหรือวางรากฐานในการดำเนินชีวิตให้มันเกิดขึ้นกระบวนการนะคะในความรู้สึกหรือการดำเนินชีวิตในช่วงนี้มันจะมีเป้าหมายในชีวิตของมันโดยตรงเลย นะคะ ในรูปแบบเนาะเขาคนนี้คือคนที่คุณน่ะค่อนข้างที่จะเหมือนอยากจะบอก ให้เขาว่าหยุดงานบ้างอยากให้เขาแบบใส่ใจคุณมากขึ้นหรืออยากจะให้ เขานะเห็นอกเห็นใจคุณ <laughs> จริงๆนะคะแล้วตัวเขาเองตอนเนี้ยเอาจริงๆ นะคะถ้าอะไรที่คุณไม่ชอบขออนุญาตนะคะอันนี้หล่นอ่ะเปิดมาเลย อ่ะคนนี้นะคะคุณต้องบอกเขาแล้วคุณต้องพูดกับเขานะไม่งั้นเขาก็จะทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุดเพราะเขามองเป้าหมายหลักสำคัญก็คือการงานและการเงินของเขากระบวนการของเขาอยู่ที่เงินนะคะถ้าคุณได้พูดกับเขาเขาจะหยุดนะคะไม่มีอะไรไม่หยุดเขาได้ตอนนี้นะคะโอเคค่ะคุณต้องพูดค่ะถ้าคุณพูดปุ๊บเขาหยุดปั๊บเลยในชั่วโมงนี้นะมันต้องมีเอฟเฟกต์อะไรจากคุณน่ะให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกของคุณให้เขาแบบรู้ไปเลยว่าฉันต้องการแบบนี้นะฉันไม่ชอบแบบนี้ฉันชอบแบบนี้นะ อ่ะ อาจารย์มองว่ามันเป็นการคุยกันมากกว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนทัศนคติกันมากกว่ามันถึงจะดีขึ้นแล้วตัวเขาเองอ่ะเอาจริงๆนะที่ผ่านมาน่ะจากการกระทำของเขาน่ะมันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบแย่ๆเหมือนกันนะเพราะการที่เขาสนใจตัวเองหรือดูแลตัวเองค่อนข้างมากเกินไปมีคนอยากเจอคุณตอนนี้นะคะดูจากแรนดอมนี้คุณเลือกที่จะนิ่งกับเขาใช่ไหมคะ คุณเลือกที่จะนิ่งกับเขา คุณเลือกที่จะมีเอฟเฟกต์เอาง่ายๆ คุณมีปฏิกิริยากลับไปกับเขามากกว่า พอคุณมีปฏิกิริยากลับไปกับเขา เขาก็จะรู้ตัว ถ้าคุณไม่พูดหรือคุณไม่มีเอฟเฟกต์เขาจะไม่รู้ตัว แต่ตอนนี้ ค่อนข้างรู้ตัวแหละนะคะ เหมือนเขาก็รู้ตัวเขาเองอะ10เหรียญค่ะ เหมือนเขารู้ตัวว่าเขาอะโฟกัสที่งานที่เงินมากเกินไปจนลืมความรัก จนลืมความหวังดีของคุณ จนลืมทุกๆอย่าง หรือวันสำคัญ คู่สามีภรรยากันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยลืมความรักที่มีให้กัน ลืมวันที่ออกเดทกันลืม <laughs> วันที่นัดเจอกันวันที่มี ปฏิกิริยาหรือปฏิสัมพันธ์ร่วมกันหรืออะไรร่วมกันที่ทำที่มันเหมือนแบบที่จะทำอะไรที่มีสาระและมีประโยชน์เคยนัดกันไปเที่ยวไปออกดื่มไปกินไปเดทหรือแม้กระทั่งวันสำคัญวันแต่งงานอะไรเงี้ยบางคู่ลืมจริงๆวันสำคัญแบบเนี้ยมันบางทีเขาทำงานจนลืมแล้วคุณก็อาจจะมีเอฟเฟกต์มีการน้อยใจกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีเรื่องที่มันน้อยใจเรื่องที่มันรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจกับตัวเขาฉะนั้นการพูดอาจารย์มองว่าการพูดนะคะสำหรับ ตอนนี้นะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะในการที่คุณกับเขาจะรักษามาตรฐานกันไว้ตัวเขาอะสามารถปรับได้นะ ในชั่วโมงนี้นะเขาสามารถปรับได้แต่คุณต้องพูดและอาจารย์เชื่อว่านะคะจากแรนดอมเนี้ยไพ่ที่มันเกิดขึ้นนะ10เหรียญเนี่ยเขาต้องการพบเจอคุณเพราะเอฟเฟกต์ที่คุณแสดงกิริยากลับไปคือการนิ่งของคุณเนี่ยมันรู้สึกทำให้เขากลัว มันรู้สึกทำให้เขากลัวเพราะส่วนใหญ่คุณจะแสดงความรักให้เขาโดยแท้จริงแต่ตอนนี้คุณเลือกนิ่งมากกว่าเลือกนิ่งเลือกที่จะไม่คุยเลือกที่จะนิ่งหรือ มันมีการนิ่งนอนใจมันมีสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ นิ่งมากขึ้น ไม่ได้แสดงออกความรักกันมากขึ้นหรือไม่ได้แสดงออกปฏิกิริยาที่มันกันมากขึ้นตอนนี้เขาก็เลือกที่จะ เหมือนแบบเขาอยากเจอตอนนี้เขาเหมือนเขามีปัญหานะคะตัวเอง ดาบเรื่องงานเขาก็มีปัญหาเรื่องคนเขาก็มีปัญหาแล้วก็มันเหมือนแบบเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะพูดคุยหรือที่จะระบายความรู้สึกคนคนนั้นเป็นคุณค่ะ นะคะแต่คุณนิ่งใส่เขาอะ เขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับเขาบางครั้งเขาคุณต้องพูดค่ะแสดงออกไปเลยค่ะว่าคุณไม่ชอบอะไรหรือชอบอะไรคนคนนี้ถึงจะรู้ตัวแต่ตอนนี้เขาอยากเจอคุณในรูปแบบที่มันเป็นเหมือนอยากให้คุณกอดอยากให้คุณให้กำลังใจอยากให้คุณจับมืออยากให้คุณพูดดีๆหรือส่งข้อความ ไปหาเขาเหมือนเดิมนะคะ มีคนอยากเจอคุณตอนนี้เลยชั่วโมงนี้หรือวินาทีเนี้ยณเวลาเนี้ยมีคนอยากเจอคุณเพราะว่าอะไรเหมือนเขาเจอปัญหาที่มันแก้ไม่ได้มันเหมือนแบบเป็นปัญหาที่มัน ไม่สามารถที่จะแก้ได้หรือไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้อะไรเงี้ยเขาก็อยากที่จะ ให้คุณอะเป็นคุณที่เหมือนแบบคุยกับเขาหรือดีลกับเขาหรือมีปฏิกิริยาหรือมีเอฟเฟกต์อะทางด้านเรื่องความรักกับเขาเพราะเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยเหลือเกินเขาท้อเหลือเกินนะ เขาอยากเจอคุณนะเขาอยากที่จะให้คุณพูดอะไรก็ได้สักคำหนึ่งอยากให้คุณนั่งอยู่เฉยๆเคียงคู่เขาเคียงข้างเขาก็ได้หรือไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ขอให้คุณอะกุมมือเขาไว้หรือส่ง พลัง จากตัวคุณส่งให้เขาไปอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกดีแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาเหมือนเขา drop เขาไม่มีกำลังใจเขาไม่มี energy หรือเขาไม่มีสิ่งที่มันจะเดินต่อไปได้นะคะ แล้วเขาก็ไม่อยากให้ความรักครั้งนี้หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอึมเครือหรือมันนิ่งๆแบบนี้เพราะเขารู้สึกกลัวค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกกลัวใจคุณด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเขาครุ่นคิดนะ อยู่ตลอดเวลาเขาคิดถึงค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามชั่วโมงนี้กำลังประชุมอยู่นะ <laughs> คนคนนี้กำลังประชุมอยู่ใช่ไหมกำลังจับจ้องกำลังประชุมกำลัง เจรจา คุยกับลูกค้าดีลงานกับลูกค้าหรือเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่เลยนะคะ เหมือนอยากจะกลับมาหาคุณหรืออยากจะเจอคุณน่ะ หรือคนรักเก่าของคุณหรือคนเก่าๆของคุณเนี่ยอยากที่จะมาเจอคุณหรือเจรจาให้คุณฟังนะคะ random นี่เป็นของคุณค่ะ คือการเล่าเรื่องไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ โอเคเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะถือเหรียญค่ะ นะคะ แล้วก็ราชาถือเหรียญค่ะ แล้วก็อีกมือหนึ่งก็ถือกระทาพร้อมที่จะลุกก้าวเลย แต่มันลุกไม่ได้อะนั่งอยู่บัลลังก์อะซึ่งเหมือนเป็นผู้นำคนบัลลังก์นี่ก็โอ้โหหรูหราซะด้วยสิ แล้วก็มันเหมือนแบบเขาต้องนั่งแทนใครหรือมีคิงมีหัวโขนมีเห็นไหมมีมงกุฎอยู่ข้างบนด้วย ซึ่งคนคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ เขาค่อนข้างที่จะรับแบกรับปัญหาอะไรเยอะ ซึ่งมันอยู่ในใจเขาเยอะมากๆเลย แล้วตอนนี้ความรักของเขากับคุณอะมันไม่ใช่ไปต่อไม่ได้นะ มันเหมือนแบบมันนิ่งเฉย มันเรียบ มันเป็นกราฟเส้นตรง มันเป็นอะไรที่เรียบ มันไม่มีเอฟเฟกต์หรือไม่มีอะไรที่มันตอบโจทย์เลยนะคะ ตัวเขาเองอะมุ่งเน้นทำแต่งาน ตัวคุณก็ไม่ได้สนใจหรือคุณปล่อยเขาไปเลย เขาอะรับรู้ได้นะคะ ถึงความรู้สึกตรงนี้ เหมือนเขากำลังที่จะปรับเข้าหาคุณ ปรับเหมือนปรับตัว ปรับใจ ปรับความสมดุล ปรับทางด้านเรื่องความรักให้กับคุณกับเขาในช่วงนี้ณเวลานี้ ซึ่งตัวเขารู้ดีว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ใช่การกระทำที่มันควรที่จะทำกับคุณหรือที่จะทำกับใคร นะคะ เพราะความที่เขาอยากจะเป็นอยากที่จะทำดำเนินชีวิตมากเกินไปมันเลยขาดความรัก พอณจุดจุดหนึ่งอ่ะเขาได้เรียนรู้แล้วว่าเขาอ่ะอาจจะต้องการมากเกินไปในสิ่งนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้ตอบโจทย์ให้กับฝ่ายตรงข้ามหรือใครก็ตามนะเวลานี้มันก็เลยทำให้เอฟเฟกต์อะหลายๆอย่างทางด้านเรื่องความรักที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นกระบวนการความรู้สึกว่าเขาก็ต้องเหงาอยู่คนเดียวนะชั่วโมงนี้ หรือคุณน่ะอาจจะลองใจเขาได้ เขาก็ได้นะในช่วงโมงนี้นะเขาก็คิดอย่างนั้นเลยเอ้ยลองใจหรือเปล่าหรือทำไมคุณถึงเลือกที่จะไม่แสดงปฏิกิริยาหรือเอฟเฟกต์อะไรกลับมาเลยล่ะทำไมล่ะถึงได้เป็นแบบนี้ หรือนั่งครุ่นคิดอยู่ว่าเอ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ที่รัก แสดงออกความรักให้หน่อยได้ไหมหรือทักมาหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ทักเลยทำไมถึงเป็นแบบนี้เหมือนแบบคุณนิ่งเกินไปนะมันทำให้ผมหรือมันทำให้ฉันกลัวคุณมากเลยทำไมล่ะเขาดีไม่พอหรือว่าอะไรเขาก็นั่งค้นคิดในชั่วโมงนี้นะณเวลานี้อยากเจอค่ะอยากเจอนะอยากเล่าเรื่องราว Judgment นะคะไพ่ใบที่20อยากเล่าในสิ่งที่เขาทำหรืออยากขอโทษในสิ่งที่เขาทำโอ้ที่รักเขาทำอะไรผิดไปเหรอให้อภัยเขาได้ไหมบางครั้งเขาไม่รู้ตัวนะเขาขอโทษจริงๆเขาอยากให้คุณอ่ะจับมือเขาได้ไหมอยากให้คุณแบบให้อภัยเขาได้ไหมถ้าเขามีสิ่งที่มันผิดพลาดประการใดไปซึ่งเขาอะตัวเขาเองอะก็ไม่รู้ตัวจริงๆหรือที่ไอสิ่งที่เขาทำอะเขาไม่รู้ตัวเลยนะว่าที่เขาทำตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นเหมือนกระทบ ใจคุณมันทำให้คุณเหงามันทำให้คุณรู้สึกแบบ ว้าเหวอะไรแบบเนี้ยเพราะตอนนี้เขารู้แล้วเพราะคุณเลือกที่จะนิ่งไงคุณไม่มีปฏิกิริยาหรือไม่มีเอฟเฟกต์หรือไม่มีอะไรกลับไปหาเขาเลยฉะนั้นคุณนิ่งคุณนิ่งจนเขาแบบอุ๊ยจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มาเจอได้ดีกว่าซึ่ง ไม่อยากจะขัดแย้งทางความรู้สึกของตัวเองอยากจะค้นหาหรือตามหาหัวใจตัวเองที่มันแบบหล่นหายไปหรือว่าไม่อยากที่จะปล่อยมือหรือทิ้งคุณไปจากเขาเลยเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความที่มีเหมือนแบบ อิทธิพลเป็นผู้ที่มีทรงอิทธิพลกับใจเขาแล้วเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจที่ทำให้เขารู้สึกว่าความสุขอ่ะมันก็หาซื้อไม่ได้นะอะไรก็หาซื้อไม่ได้เทียบเท่ากับความรักครั้งนี้หรือเทียบเท่ากับตัวคุณตัวเขารู้ดีรู้ดีที่สุดเลยคุณอ่ะเหมือน the star เลยเป็นคนที่สวยงามมากเป็นคนที่อยู่ใน safe zone ความรู้สึกของเขา วันไหนไม่ได้คุยกับคุณเขาจะรู้สึกเหงามากแล้วอย่างวันนี้คุณไม่ได้คุยกับเขาอ่ะเขารู้สึกกระวนกระวายใจมากอยากจะพบเจออยากจะคุยอยากจะสานสัมพันธ์อยากจะเจออยากจะฮีลใจอยากจะเหมือนแบบแหม ทำไมล่ะทำไมไม่คุยอะไรแบบนี้เขาก็รู้สึกแบบนั้นเนาะโอ้ มาดูกันข้อความที่อาจารย์ทำไว้เนาะมันก็เป็นข้อความที่น่ารักมุ้งมิ้งเนาะไปดูมานะคะให้ทุกคนฟังอะ อยากจะหยิบมาสัก ตอนนี้นะ คุยกับเขาหน่อยนะเพราะเนี่ยคุณคือเหมือนคุณคือพลังและกำลังใจของฉันก็คือเหมือนตัวคุณน่ะคือชั่วโมงนี้คุณคือกำลังใจนะคะที่จะ support เขาที่จะเหมือนแบบ ทำให้เขารู้สึกมีความสุข นะคะแล้วก็พลังอะกำลังใจที่จะก้าวขับเคลื่อนไปก็คือตัวคุณนะ นะคะจากไพ่จากแรนดอมนี้คือตัวคุณเท่านั้นอะที่เขาจะต้องเจอหรือเขาต้องคุยแล้วก็เปรียบเหมือนราชินีตนนี้เลยที่คอยที่จะทำให้เขามีความสุขในทุกๆวัน ทุกๆวันเขาก็คือความสุขของคุณก็คือรอยยิ้ม อยากเจอคุณในชั่วโมงนี้ ดีไม่ดีเนี่ยอยากขับรถบึ่งมาหาคุณเลยอะ่ะเออ ติดซะว่าเอามันอยู่แดนไกลหรืออยู่อยากจะไม่อยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเงียบไปเลยเหมือน The Hermit อยากจะสานต่อ อยากจะมาต่อร่วมกันใช้ชีวิตที่มันมีความสุขสุขสำราญ ไม่อยากให้มันเงียบเหงาแบบนี้เลยมันเหงาเกินไปไหมอะไรแบบนี้ชั่วโมงนี้นะ แล้วก็มาเถอะนะที่รักมาคุยกันเถอะอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ฉันคิดถึงเธอมากแทบบ้าเนี่ยคนเนี้ยมันมีความรู้สึกว่าคลั่งไคล้เธอมากนะคะ จาก random นี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณและเขา มันเป็นเหมือนแบบทำไมเขาถึงอยากเจอ มันก็มีเหตุผลหลายเหตุผลที่อ่ะใช้สำหรับนี้นะคะ เหตุผลหลายเหตุผลที่เขาอยากเจอคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือคุณก็คือสิ่งที่มันอยู่ใน safe zone ความรู้สึกของเขาเห็นปะเนี่ยสอง ถ้วยก็คือความรู้สึกรักหลงชอบพูดคุยเจรจา อะไรที่มันเป็นคุณน่ะคือสิ่งที่เขาชอบมาก เขาชอบทุกอย่างที่เป็นคุณนี่ไง Queen of Pentacles คุณเป็นคนที่มีน้ำใจ หยิบยื่นความรักให้เขา คุณไม่ปล่อยมือเขาหรือคุณไม่ทิ้งเขา ในวันที่เขาไม่เหลือใคร ในวันที่เขาอ่อนล้า ในวันที่เขาแบบไม่มีแรงที่จะก้าวต่อหรือสู้ต่อ นะคะ และคุณก็ยังเหมือนแบบเฝ้ามองจ้องมองเขาตลอดให้โอกาสให้อภัยไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามคุณก็คอยแบบสนับสนุนเขา ฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะไม่พบเจอคุณนะคะ แล้วเหมือน The Sun นะแสงสว่างของปลายอุโมงค์ของความรักก็คือตัวคุณ คุณให้เขาเขาให้คุณ คุณให้เขาเขาให้คุณก็ตรงนี้นะคะ คือสิ่งที่อยากเจอเขาบอกกับตัวเองว่าเขาอะต้องเจอคุณให้ได้ เขาจะไม่ปล่อยมือคุณไปไหนเลย แล้วก็จะไม่ยอมแบบให้ใครมาอยู่ในหัวใจคุณให้ได้ เขาจะทำทุกวิถีทางค่ะ ที่จะดึงคุณกลับมาหรือว่าใช้พลังงานดีๆนะคะ ที่ดึงคุณกลับมา random นี้เป็นของคุณค่ะ พลังงานนี้เป็นของคุณใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คุณคือพลังบวกของเขา เขาคิดถึงคุณมากนะคะ เขาคลั่งรักคุณเอาง่ายๆ เขาอยากเจอเพราะเขาแบบกระวนกระวายใจ มีความรู้สึกว่าคุณคุยกับคุณแล้วได้สาระและมีประโยชน์แล้วมีความสุขจริง ๆ นะ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ปลอม มันไม่ได้เฟกเนาะ เออ นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มนะคะ ในวันต่อไป ขอให้ random นี้นะคะ ช่วยให้ทุกคนยิ้มได้ และก็มีกำลังใจค่ะ วันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณจากใจจริงค่ะ บ๊ายบายค่ะ